มันเจ็บแล้วก็บวมอะค่ะหมอบอกว่าอายุมากมันข้อเข่าไม่มี เลยหมอก็ให้ยา
แล้วดีขึ้นไหมฮะ
ก็ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ดีบ้างไม่ดีบ้าง
แล้วก็เลยวันที่เก้าตุลาคมห้าสามอ่ะ
อ่าฮะ
ก็ลูกสาวบอกว่าแม่หนูอ่ะเปิดดูโทรทัศน์ว่าสุกแล้วสวยอ่ะแม่ไปดูสิเกี่ยวกับข้อเข่าซื้อกระปุกนึงบอกลูกสาว
อ๋อ ทานยังไง ก่อนนอนสองเม็ด
ก่อนก่อนนอนสองเช้าก่อนอาหารสอง
ก่อนอาหารสองเม็ดอ่าฮะ
ค่ะ ทานไปได้เจ็ดวัน
ครับ
บอกลูกสาวคนที่นั่ง
ไหนฮะลูกสาว
โอ้แม่หายแล้วขึ้นบันไดได้แล้ว
ลูกสาวอ๋อลูกสาวสวยนะฮะเออ
อ่าขึ้นบันไดได้แล้วลูก
เดี๋ยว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 ก่อนหน้านั้นคุณยายขึ้นบันไดขึ้นชั้นสองไม่ได้
ขึ้นไม่ได้
อยู่แต่ชั้นล่าง
นั่งยองเออนั่งยองยองก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้
นั่งนั่งกับพื้นไม่ได้
ค่ะเดี๋ยวนี้นั่งคุกเข่ากราบพระ บอกเล่นกับหลานบอกว่ายายเตะบอลได้แล้วนะลูกนะ
น่ะเห็นไหม ผมบอกแล้วว่าเล่นบอลมาก่อนดูทรงแล้วมีมีแววนะเนี่ย
<laughs>
ก็คือตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้านั้นทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้
แต่คราวนี้คือพอรับประทานบิมเข้าไป
เตะบอลได้แล้ว
อืมขออนุญาตรบกวนคุณยายลุกขยับให้ผมดูได้ไหมฮะ เออใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะใจเย็นเดี๋ยวล้มไปเดี๋ยวผมรับผิดชอบไม่ไหวนะฮะ
จะเต้นรำ เดี๋ยวจะท้าเต้นรำ
โอ้ใจเย็นๆได้ไหม
เลยนะนะนั่งเนี่ยไม่ไม่มีอะไรเลยลูกเหมือนกับความรู้สึกของยายว่า ยายไม่เคยเป็นเลย
ไม่เจ็บไม่ปวดไม่
ความรู้สึก ไม่ปวดเลย
เลยฮะยกขออนุญาตผมผมประคองให้ยกขาไหวไหมฮะ นี
นี่
ภาษาชาวบ้านเรียกกวนตีนนะฮะ ผมพูดไม่ผิดนะฮะ คุณยายกวนตีนให้ดูนะครับ ว่าทำได้นะฮะขอบคุณครับ